สวัสดีครับวันนี้พบกับชินที่ช่อง chin studio นะครับวันนี้นะครับผมเดี๋ยวก็จะพาทุกคนมาดูน้องนกหงส์หยกนะครับซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะอยากเลี้ยงนกแต่ไม่รู้ว่าจะเลี้ยงนกพันธุ์อะไรดีเดี๋ยวผมจะมาแนะนำให้ทุกคนรู้จักกับน้องนกหงส์หยกนะครับขอบอกก่อนนะครับว่าน้องเนี่ยเป็นนกที่น่ารักสีสวยนะครับดูแล้วเพลินดีนะครับ และที่สำคัญนะครับราคาของน้องเขาเนี่ยไม่แพงด้วยนะครับราคาเนี่ยก็ยังมีอยู่ประมาณ100กว่าหรืออาจจะต่ำกว่า100ก็มีนะช่วงเนี้ย แต่บางช่วงเนี่ยก็อาจจะ200เลยก็น่าจะมีนะครับถ้าบางช่วงที่ราคาของน้องเขาเนี่ยถูกครับแต่ช่วงเนี้ยราคาต่ำมากใครที่อยากเลี้ยงเนี่ยก็แนะนำให้ไปหาซื้อนะครับ และที่สำคัญนะน้องเขายังสามารถฝึกเชื่องได้ด้วยนะครับแต่ต้องมีเวลาเล่นกับน้องเขาทุกวันนะไม่งั้นเนี่ยน้องเขาอาจจะลืมได้แค่3วันก็อาจจะลืมแล้วนะครับ นะอย่างหนูดีเนี่ยครับเป็นนกตัวหนึ่งที่ผมเนี่ยเคยฝึกเชื่องนะแต่ว่าผมไม่ค่อยมีเวลาให้เขานะจนเขาลืมผมไปแล้วว่า นี่ครับหนูดีสุดหล่อของผมนะครับที่3กรงนี้นะยังไม่ได้ไปบินเนี่ยเป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้เขามีลูกนะครับแต่นกในโรงเนี่ยเขาไม่มีลูกกันนะผมเลยปล่อยให้เขาเนี่ยไปบินนะครับแล้วก็คิดว่าถ้า3กรงนี้ลูกลงรังมาพร้อมบินเมื่อไหร่ก็จะปล่อยแล้วแล้วตอนนี้เขาลงรังมาแล้ว อีกไม่นานเนี่ยผมก็จะปล่อยให้3กรงนี้บินเหมือนกับนกตัวอื่นๆนะเขาคงอิจฉาแย่แล้วตอนนี้ โอเคครับเดี๋ยวมาดูความน่ารักของน้องเขาดีกว่านะครับนกลงรัง2ตัวแรกของกรงนี้นะครับนี่น้องน่ารักสุดๆไปเลยครับสองตัวนี้เขาเป็นสี clear wing นะครับแล้วเห็นตัวที่อยู่ด้านซ้ายมือไหมครับที่เดินไปมาเนี่ยคือพ่อของเขาครับส่วนแม่ของเขานั่นครับอยู่ด้านขวา อยู่ในรังอยู่แล้ว คู่นี้เขารักกันดีมากเลยนะครับลูกเขาอยู่จนถึงขนาดนี้แล้วเขายังไม่ไล่เลยครับ ต่อมานะเป็นกรงที่2เลยนะนี่กรงนี้ก็ยังมีสมาชิกอยู่5ตัวนะเป็นพ่อแม่2แล้วก็ลูกอีก3ตัวแล้วจริงๆเขาเนี่ยมีลูกถึง4ตัวแล้วแต่เขาบินสวนออกไปแล้วแล้วตอนนี้ไม่รู้ว่าน้องเขาเนี่ยไปอยู่ตรงไหนแล้วนะครับ นี่ครับทุกคนครับสองตัวนี้สีหวานไหมครับสีแบบเนี้ยที่บ้านผมขายตัวละ100เองนะครับ มีอีกตัวครับมีตัวนี้นะครับ ดูแล้วน่าจะง่วงๆอยู่นะครับนะ <laughs> ยังนอนอยู่เลยครับน่ารัก ตัวนี้ก็ราคา100นะครับตัวนี้นะก็เป็นแม่เขานะตัวสีเหลืองๆเนี่ยน่าจะเป็นสีพายนะครับสีสว่างสุดๆไปเลยครับนั่นนะครับพ่อของเขาเนี่ยหล่อสุดๆเลยนะครับเป็น clear wing หน้าเหลืองครับแถมท้องก็เป็นสีฟ้าด้วย เอาสงสัยเขากลัวกล้องนะครับนี่นะครับต่อมาเนี่ยเป็นกรงของหนูดีนะครับกรงเนี่ยต้องอวยลูกเขาเยอะๆหน่อยนะเขาเป็นหนูดีของผมครับน่ารัก นกหงส์หยกตัวนี้นะครับชื่อว่าหนูดีเป็นนกหงส์หยกตัวสีเหลืองนะครับส่วนแฟนของเขาอยู่ แฟนของเขามานี่หน่อย มานี่มาแล้วครับอ้าวเขาลังไปเสร็จแล้วครับทุกคนครับ หนูดีนะที่ผมเนี่ยตั้งชื่อว่าหนูดีเนี่ยเป็นเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขามีพี่น้องอยู่5ตัวนะครับ ชื่อ A B C D นะครับ แล้วหนูดีเนี่ยชื่อว่า D นะครับ แล้วแม่ผมคิดว่าน่าเป็นตัวเมียนะครับ ก็เลยตั้งชื่อว่าหนูดีโตมาเป็นตัวผู้ซะงั้น แต่ว่าพี่น้องอีก4ตัวของเขานะครับก็2ตัวเนี่ยอาหารไม่ย่อยอีก2ตัวเนี่ยก็น่าจะป่วยครับเพราะตอนนั้นก็นานมากแล้วก็จำไม่ได้ครับ แล้วก็เหลือหนูดีแล้วก็เลยเลี้ยงเชื่องนะครับ ก็อยากจะได้นกหงส์หยกที่เชื่องสักตัวหนึ่งนะครับ แต่สุดท้ายไม่มีเวลาครับ ลูกเขาเนี่ยก็น่ารัก ตัวหนึ่งก็เหมือนพ่อตัวหนึ่งก็เหมือนแม่ครับทุกคนอะแม่เขาออกมาแล้วครับ แม่เขาออกมาแล้วแฟนของเขานะตอนเนี้ยสีเหมือนเรนโบว์มากเลยไม่รู้ว่าเป็นเรนโบว์แล้วหรือยังใครมีความรู้เดี๋ยวก็บอกนะมาแล้ว ปีกเป็น clear wing ท้องเป็นสีฟ้าแล้วก็หน้าสีเหลืองครับ มี ไอ้แต้มที่แก้มด้วยนะครับ แบบเนี้ยจะเป็นเรนโบว์หรือยังครับ ใครรู้เนี่ยก็ช่วยบอกผมด้วยนะครับ อ้าวอย่ารังแกกันโอ้หนูเป็นพี่น้องกันอ่ะ ก็อย่ารังแกเอาดิเนี่ยตัวขวาดื้อมากเลยไปเหยียบน้องเขาแล้วครับทุกคนนะ นี่นะครับน้องนกหงส์หยกเนี่ยเขาน่ารักขนาดนี้เลยนะครับ ที่บ้านผมเนี่ยขายตัวละ100 บาท แต่ที่อื่นเนี่ยผมไม่รู้นะว่าขายราคาเท่าไหร่ก็อาจจะถูกหรือแพงกว่านี้นิดหน่อยนะครับ นี่คือก้อนเมฆกับแฟนของเขานะครับ ตัวสีขาวๆนี่ก็คือก้อนเมฆครับ ส่วนตัวที่อยู่ใน ตัวที่จะเข้ารังเนี่ยครับคือแฟนของเขานะครับสองคู่นี้ก็รักกันดีนะครับเนี่ยครับเมิร์ฟสุดหล่อของผมเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ สีเมิร์ฟนะก็จะเป็นสีเทาแล้วแบบนี้ตอนนี้เมิร์ฟเขายังโสดอยู่นะครับ ทุกคนนะมาดูนกหงส์หยกตัวนี้นะครับนกหงส์หยกตัวนี้ผมตั้งชื่อว่าคุณลุงนะครับเพราะน้องเขาเนี่ยดูหน้า เหมือนเป็นลุงแล้วอ่ะทุกคนครับแถมน้องเขาเนี่ยก็หล่อมากๆครับ ส่วนคุณลุงนะก็มีแฟนนะครับ อยู่ตรงนี้เลยครับ เข้ารังอยู่นะครับ ตอนนี้นกหงส์หยกที่บ้านของผมเนี่ยก็ จับจองรังมะพร้าวกันไปหลายรังเลยนะครับ ตอนนี้นะเหมือนว่าน้องนกหงส์หยกเนี่ยเขาจะเริ่มปรับตัวโรงเรือนใหม่ได้แล้วนะครับ แล้วก็เริ่มจับจองรังแล้ว นี่ จากนกหงส์หยกบางคู่นะที่ไม่ค่อยชอบรังไม้แบบนี้นะจะเอาแต่รังมะพร้าวตอนนี้ก็เริ่มมาอยู่ในรังไม้กันแล้วนะครับ ทุกคนก็คงจะเห็นความน่ารักของน้องนกหงส์หยกแล้วใช่ไหมครับว่าน้องเขาเนี่ยน่ารักน่าเลี้ยงแล้วสามารถฝึกเชื่องได้ด้วยนะครับสำหรับใครที่มีเวลานะครับหลายคนเนี่ยก็อาจจะบอกว่านกหงส์หยกเนี่ยฝึกเชื่องไม่ได้หรอกแต่ผมเคยฝึกเชื่องได้นะครับ มีนกหงส์หยกตัวนึงเนี่ยที่เวลาผมไปไหนเนี่ยเขาไปกับผมตลอดเลยนะครับน่ารักสุดๆเลยนะครับ แต่ตอนนี้เขาไม่ได้อยู่แล้ว โอเคครับใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย